ข้อเรียกร้องของรัสเซียที่ให้เคียฟยอมสละพื้นที่ดอนบาสที่เป็นอิสระนั้น เปรียบเสมือนการขอให้สหรัฐยอมสละฟลอริดา แล้วอเมริกาจะยอมหรือไม่ ไม่ควรมีใครบังคับให้ยูเครนยอมสละดินแดน ยูเครนต้องเป็นผู้ตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ด้วยตัวเอง ยูเครนนรกแตก โดรน 574 ลำ จรวด 40 ลูกถล่มทั้งคืน ครั้งแรกขีปนาวุธล่อนฟามิงโก้โจมตีโรงกลั่นน้ำมันสำเร็จ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับตอนนี้เริ่มมีรายละเอียดยืนยันชัดเจนแล้วนะครับ
Ебать, ебать.
ในการปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของรัสเซียซึ่ง เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ท่านผู้ฟังครับการโจมตีของรัสเซียเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดของเดือนสิงหาคมมีปริมาณการใช้โดรนโจมตีมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับและรวมถึงมีการใช้ขีปนาวุธอย่างมากในการโจมตีซึ่งมีการใช้เครื่องบินทั้งตู
Горит, ебать.
951 นะครับมีการใช้ขีปนาวุธที่ยิงมาจากทะเลดำอีกด้วยสิ่งสำคัญของเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนี่ยครับปรากฏว่ามันมีรายงานความสำเร็จของขีปนาวุธล่อนพิสัยไกลตัวใหม่ล่าสุดฟามิงโก้ของยูเครนเลยครับซึ่ง เพิ่งมีคลิปเผยแพร่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับความสำเร็จของ ขีปนาวุธล่อนพิสัยไกลของยูเครนก็คือการที่มันสามารถไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันได้ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์สำคัญในการโจมตีเมื่อคืนนี้นะครับรัสเซียเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดประจำเดือนสิงหาคมรวมแล้วและเมื่อวานนี่นะครับมีการใช้โดรนและขีปนาวุธรวมกันทั้งหมดในการโจมตี 614 ลูกนะครับทั้งโดรนทั้งขีปนาวุธนะครับที่ยิงมาจากพื้นที่ต่างๆเหตุการณ์มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำคืนของวันที่20 สิงหาคม มันเริ่มมีรายงานโดรนนะครับบินเข้าไปในหลายภูมิภาคนะครับหลายทิศทางแม้ว่าในตอนแรกนี่แหละครับมีการคาดหมายกันนะครับว่าเมืองหลวงกรุงเคียฟจะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีซึ่งหลายฝ่ายก็มีการวิเคราะห์กันนะครับว่าการโจมตีถ้าเกิดขึ้นที่เมืองหลวงนี่แหละครับด้วยระบบป้องกันที่มันมีเป็นจำนวนมากนี่แหละครับรัสเซียอาจจะสูญเปล่าในการใช้ขีปนาวุธในการโจมตีเพราะว่าดูเหมือนว่าระบบป้องกันไพทริออตนั้นยังสามารถใช้การได้อยู่แต่สถานการณ์มันเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อช่วงค่ำคืนของเมื่อคืนที่ผ่านมาตามรายงานระบุนะครับว่าเริ่มเห็นทิศทางการเคลื่อนที่ ของทั้งโดรนในการโจมตีที่มันเปลี่ยนทิศทางไปทางด้านตะวันตกมากขึ้นทางด้านตะวันตกเป็นพื้นที่สำคัญเพราะว่ามีทั้งสนามบินมีคลังอาวุธนะครับมีศูนย์ฝึกเพราะฉะนั้นในพื้นที่แถบนี้นี่ครับมันก็จะมีระบบป้องกันหนาแน่นเหมือนกันไม่เว้นที่เมืองหลวงสถานการณ์มันเริ่มชัดเจนเมื่อเวลา 3 นาฬิกามีรายงานการขึ้นบินของมิก 31 ที่บริเวณสนามบินแอนเกล 2 มีการใช้ขีปนาวุธโจมตีนะครับหลังจากนั้นก็มีรายงานการขึ้นบินของตู 95 MS ตู 160 ซึ่งก็บินขึ้นจากสนามบินโอเลนยาและสนามบินเองเกล 2 รวมถึงช่วงก่อนที่จะสว่างนี่แหละครับมีรายงานการใช้ขีปนาวุธคาลิบจากเรือที่อยู่ในพื้นที่ทะเลดำซึ่งอาจจะเกิดขึ้นทั้งเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำท่านผู้ฟังครับรายละเอียดการโจมตีเมื่อคืนมีการขึ้นบินใช้มิก 31 ใช้ขีปนาวุธคินซานในการโจมตีนะครับซึ่งมิก 31 นั้นขึ้นบินจากสนามบินเองเกล 2 เมื่อคืนมีการใช้คินซานในการโจมตีอยู่ 4 ลูกนั่นหมายความว่ามิก 31 นี่แหละครับอาจจะขึ้นบินวนไปใช้ขีปนาวุธโจมตีอาจจะ 4 เที่ยวอาจจะใช้เครื่องบินลำเดียวนอกจากนี้มีการขึ้นบินตู 95 MS 2 ลำจากสนามบินโอเลนยา 1 ลำจากสนามบินเองเกล 2 1 ลำตู 160 1 ลำขึ้นบินจากสนามบินเองเกล 2 เมื่อคืนมีการใช้ขีปนาวุธล่อน KH-101 จำนวนถึง 19 ลูกในการโจมตีแต่ดูเหมือนว่าระบบป้องกันภัยอากาศสามารถจัดการได้ 18 ลูกคินซานเมื่อคืนใช้ 4 ลูกนะครับสกัดกั้นได้เพียงลูกเดียวที่เหลือ 3 ลูกนั้นกระทบเป้าหมายสิ่งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อคืนก็มีการใช้ขีปนาวุธคาลิบจำนวน 14 ลูกนะครับสกัดกั้นได้ 12 ลูกนั่นหมายความว่ามี 2 ลูกกระทบเป้าหมายสังเกตดูนะครับว่าจะเห็นนะครับว่าถ้าเป็นขีปนาวุธล่อนเนี่ยครับโดยมากจะสกัดกั้นได้แทบทั้งหมดขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้มีการใช้ขีปนาวุธอิสคันเดอร์ M 2 ลูกดูเหมือนว่าไม่สามารถสกัดกั้นได้ทั้ง 2 ลูกนั่นหมายความว่าอิสคันเดอร์ M นี่แหละครับอาจจะยิงจากพื้นที่ใกล้ๆแนวชายแดนเพราะฉะนั้นใกล้พื้นที่แนวชายแดนระยะเวลาที่อยู่บนอากาศนี่แหละครับมันจึงสั้นเพราะฉะนั้นระบบป้องกันภัยอากาศจึงไม่สามารถสกัดกั้นได้อันนี้ก็คือความอันตรายของขีปนาวุธพิสัยไกลอิสคันเดอร์ M แต่ถ้าเป็นขีปนาวุธล่อนเนี่ยครับอย่างเช่น KH-101 หรือว่าคาลิบนี่แหละครับระยะเวลาที่มันเดินทางอยู่ในอากาศมันมีเวลานานเพราะฉะนั้นมันจึงสามารถระบบป้องกันจึงสามารถสกัดกั้นได้เกือบแทบทั้งหมดเหมือนกันลูกที่ไม่สามารถสกัดกั้นได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะอยู่นอกเหนือจุดสำคัญก็ไม่จำเป็นที่อาจจะต้องใช้ขีปนาวุธระบบป้องกันในการจัดการท่านผู้ฟังครับรวมๆแล้วเมื่อคืนมีการใช้โดรนทั้งหมด 574 ลำนะครับสกัดกั้นได้ 546 ลำนะครับรวมๆความทั้งหมดมีการใช้ขีปนาวุธและโดรนรวมกัน 614 รายการซึ่งดูเหมือนว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดของรัสเซียที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมรายงานสรุปเหตุการณ์ความสูญเสียเมื่อคืนหลักๆมีผู้เสียชีวิต1รายบาดเจ็บ12รายนะครับพูดถึงความเสียหายนั้นดูเหมือนว่าอาจจะน้อยกว่าเหตุการณ์ที่มีการโจมตีเมืองที่อยู่ตามแนวชายแดนอย่างเช่นซูมีคาคีฟนะครับ ซาโปริเซียหรือว่าโอเดสซาพื้นที่แถบนี้เนี่ยครับระบบป้องกันภัยอากาศมันอาจจะไม่ครอบคลุม ไม่สามารถป้องกันอันตรายได้เพราะฉะนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันจึงมากกว่าถ้าเผื่อโจมตีในพื้นที่ที่มีระบบป้องกันภัยอากาศที่หนาแน่นการโจมตีของรัสเซียเมื่อคืนนี้ก็แสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัสเซียยังไม่ลดละในการโจมตีพื้นที่จุดยุทธศาสตร์ของยูเครนเหมือนกันแต่ในเรื่องของระบบป้องกันของยูเครนเนี่ยแหละครับเมื่อคืนก็ยังไว้ใจได้ ท่านผู้ฟังครับแต่สิ่งที่น่าสนใจของเหตุการณ์เมื่อคืนก็คือมีรายงานการประสบความสำเร็จของขีปนาวุธล่อนพิสัยไกลฟามิงโก้ของยูเครนท่านผู้ฟังครับฟามิงโก้ของยูเครนเมื่อคืนเปิดตัวและก็ประสบความสำเร็จยูเครนนี่แหละครับก่อนหน้านี้เซเลนสกี้ประกาศไว้นะครับว่ายูเครนประสบความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธฟามิงโก้ขีปนาวุธล่อนพิสัยไกล ซึ่งมีระยะพิสัยทำการถึง 3,000 กิโลเมตรบรรจุหัวรบหนักถึง 1,100 กิโลกรัมถือว่าเป็นการทดสอบที่ประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้มันมีรายงานเป็นคลิปนำเสนอปริมาณของหัวรบที่มันหนักเป็นพันๆกิโลนี่แหละครับเพราะนั้นถ้าเผื่อมันไปโจมตีที่ใดความเสียหายมันจึงมากรุนแรงกว่าโดรนพิสัยไกลของยูเครนที่บรรทุกหัวรบเพียง 10-20 กิโลกรัมเท่านั้นท่านผู้ฟังครับล่าสุดมันก็เลยมีรายงานความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากเมื่อคืนที่ผ่านมารายงานของกองกำลังยูเครนนี่แหละครับได้โจมตีโรงกลั่นน้ำมันโนโวซาคสตินที่เมืองลอสตอฟนะครับด้วยขีปนาวุธล่อนพิสัยไกลแบบฟามิงโก้ของยูเครนและโดรนพลีชีพทำให้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในพื้นที่โรงกลั่นน้ำมันดังกล่าวท่านผู้ฟังครับสำหรับโรงกลั่นน้ำมันโนโวซาคสตินของรัสเซียซึ่งถูกโดรนยูเครนและก็ขีปนาวุธล่อนฟามิงโก้โจมตีเมื่อคืนนี่แหละครับปัจจุบันนั้นเพลิงยังคงเผาไหม้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันภาพที่เห็นก็คือกลุ่มควันดำขนาดใหญ่ซึ่งตามรายงานนี่แหละครับมองเห็นได้ไกลหลายสิบกิโลเมตรลอยไปตามลมแรงที่เกิดขึ้นจากโรงกลั่นท่านผู้ฟังครับการโจมตีเมื่อคืนเกิดขึ้นเมื่อเวลา 21 นาฬิกาตามเวลา UTC นะครับซึ่งถ้าเป็นเวลาประเทศไทยห่างกัน 5 ชั่วโมงมันก็จะอยู่ที่ประมาณตี 2นี่แหละครับซึ่งโรงกลั่นแห่งนี้ก็คือโรงกลั่นน้ำมันโนโวซักซินเป็นของบริษัท JSC NZNP นะครับในภูมิภาคลอสตอฟนะครับก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยครับเจ้าหน้าที่รัสเซียรายงานนะครับว่ามันมีขีปนาวุธล่อนขนาดใหญ่ฟามิงโก้กำลังมุ่งหน้าไปทางเมืองลอสตอฟขณะที่บล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียนี่ครับก็แสดงการอาการตื่นตระหนกอ้างว่ายูเครนใช้ขีปนาวุธล่อนพิสัยไกลแบบฟามิงโก้รุ่นใหม่ ในภูมิภาคลอสตอฟซึ่งผลก็ให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่โดยเฉพาะที่โรงกลั่นน้ำมันนะครับที่อยู่ในลอสตอฟนี่แหละครับซึ่งกำลังตอนนี้ก็เพลิงกำลังเผาไหม้อยู่ท่านผู้ฟังครับ ลอสตอฟนั้นถือว่าเป็นเมืองสำคัญมีสนามบินเองเกล2มีโรงกลั่นน้ำมันมีคลังน้ำมันมีสถานที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญห่างจากชายแดนยูเครนราว300กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองเพราะนั้นลอสตอฟจึงกลายเป็นพื้นที่เป้าหมายในการโจมตีของโดรนยูเครนบ่อยครั้งการที่ขีปนาวุธล่อนคามิงโก้เนี่ยนะครับมันสามารถโจมตีเป้าหมายได้นั่นหมายความว่าพื้นที่ลอสตอฟตอนนี้ไม่ปลอดภัยเลยแหละครับทั้งสนามบินแองเกล2คลังน้ำมันคริสตัลรวมถึงโรงกลั่นน้ำมันอื่นๆมันจะกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของขีปนาวุธล่อนทำฟามิงโก้ที่ตอนนี้เปิดตัวได้อย่างงดงามในการไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันเมื่อคืนนี้สถานการณ์ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับความสำคัญ เหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปก็คือเป้าหมายที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญเลยครับของรัสเซียมันจะตกเป็นเป้าหมายของขีปนาวุธล่อนพิสัยไกลฟามิงโก้ของยูเครนถ้ารัสเซียยังไม่สามารถสกัดกั้นได้ถ้ารัสเซียไม่สามารถจัดการขีปนาวุธล่อนฟามิงโก้ได้นี่เลยครับอันตรายนี่เลยครับที่เกิดขึ้นจากการใช้งานมันอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามรัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ